สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้อยู่กันอุ้ยเสียงดังมากเลยนี่อยู่กันที่งาน Commart นะคะทุกคน Commart Expo นะคะที่ไบเทคบางนานะคะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงจนถึง สามทุ่มกันไปเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่างานนี้นะคะรวมโปรเด็ดๆดีๆนะคะสำหรับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูในงานกันเลย
เสิร์ฟหนึ่ง
ไอทีซิตี้ค่ะ นี่
เย้ ชอบมากเลย
บูธ เจ ไอ บี นะคะ ทุกคนใหญ่มาก หนูจะให้ทุกคนดูอะไรฟังฟัง
หน้าเขาหน้าเขาหน้าเขาชัดแต่ว่า
เอ๊ะฟินฟินฟิน ชีแชะอ่านว่าอะไรวะ แล้ววันนี้นะคะ เราอยู่กันที่บูธ เจ ไอ บี เดี๋ยวเรามาสอบถามพี่พนักงานกันดีกว่าว่าวันนี้ขนอะไรมาให้คนที่มาในงานนี้บ้าง วันนี้พี่ขนอะไรมาให้คนในงานบ้างคะบอกหนูหน่อยได้ไหมไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าโปรโมชั่นหรือว่าจะเป็นแคมเปญต่างๆของร้านพี่
ได้ ผมก็เป็นทาง เจ บี ก็ขนสินค้า Apple มาครับวันนี้ภายในงานก็มีส่วน
รีวิวเก้าอี้แลมโบ
เหมือนนั่งอยู่บนรถคันละสิบล้าน
ฟิน
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้อยู่กันอุ้ยเสียงดังมากเลยนี่อยู่กันที่งาน Commart นะคะทุกคน Commart Expo นะคะที่ไบเทคบางนานะคะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงจนถึง สามทุ่มกันไปเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่างานนี้นะคะรวมโปรเด็ดๆดีๆนะคะสำหรับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูในงานกันเลย
แพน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 
และนี่นะคะก็คือเป็นโซน ไอ ที City นะคะ แล้วก็ยังมี มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็น เจ ไอ บี นะคะ หรือว่าจะเป็นบานาน่าหรือว่าจะเป็นเครื่องปริ้นจากเอสซันนะคะ
แต่ประเด็นคือมันไม่มีคนไป แล้วบางคนก็ไม่รู้ คือบางคนน่ะเขา
ได้เอ๋สวัสดี
เสิร์ฟหนึ่ง ไอ ที City ค่ะ นี่ เย้ ชอบมากเลย ขอบคุณค่ะ
ขอให้บรรยากาศภายในงานนะคะ ลูกค้าในปีคศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปีศักราช สองพันยี่สิบห้า นะคะ เป็นไตรมาสแรกเลยนะคะ อยู่ในช่วงมีนาคมนะคะ ตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ เก้า มีนาคมนี้นะคะ เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบโมงจนถึง สามทุ่มเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าโซน ไอ ที City ของเราเนี่ยมีบริการ service นะคะ จากน้องๆ staff หลายๆท่านเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ในโซนของแต่ละบูธนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม ดี นะคะ หรือ เจ ไอ บี Banana หรือว่า เอท นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็น Android นะคะ ก็มาร่วมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Banana นะคะ เป็นโซน iPhone มือสองนะคะ มีราคาถูกมากเลยนะคะ ลูกค้าเป็นสินค้ามือสองนะคะ คุณภาพดีที่ Banana พามาเองเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น เอ็ม เอส ไอ นะคะ หรือว่าจะเป็นบูธของ Banana ใหญ่นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีเอทนะคะแล้วก็มีสินค้าอื่นๆด้วยนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นโน้ตบุ๊กนะคะโน้ตบุ๊กในงานนะคะ บอกเลยว่าราคาถูกมากๆเลยนะคะ ลูกค้าถูกกว่าที่ซื้อตามช็อปทั่วไปนะคะ เพราะว่าเรานำพาโปรโมชั่นและแคมเปญดีๆมาให้ทุกคนด้วยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น iPhone นะคะ ลูกค้า iPhone หรือว่าสินค้าจาก Apple นะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆมากมายพร้อมกับโปรโมชั่นผ่อนส่วนลดนะคะ จากหลายค่ายเลยไม่ว่าจะเป็น True ดี แท็ก หรือว่า เอ เอ เอส นะคะ รอบนี้ เอ เอ เอส เขายกบูธกันมาที่ Commart เลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนหน่อยรู้ว่าเสียงดีแค่ไหน
ว้าว
นี่มันดีมันดีมันดีปวดคลิปอยู่
ไม่ใช่ก็คืออะไร
อันนี้เป็นแบรนด์ลำโพงบลูทูธของ เจ บี แอล นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดมีหลายราคามากๆเลยนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ มีลดพิเศษจากป้ายทุกรุ่น บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ สามารถมาได้บูธของเราอยู่ข้างๆบานาน่านะคะ และอยู่ติดกับเอทนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นบูธเอทนะคะ รวมคอม gaming หรือว่าจะเป็นคีย์บอร์ดเมาส์สำหรับสาย gaming หรือสายทำงานนะคะ และยังมี option หรือว่าฟังก์ชันอื่นๆนะคะสำหรับ สายเกมเมอร์ด้วยนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ และในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็อาจจะมีโปรโมชั่นดีๆ หรือว่าแคมเปญดีๆมอบให้แก่ลูกค้าด้วยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนของเกมเมอร์นะคะ บอกเลยว่าสุดๆนะคะ เพราะเขามีการจำลองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องจริงหรือว่าเครื่องเล่นจริงนะคะ เครื่องเล่นเสมือนจริงทำให้เราแบบว่าเปรียบเสมือนแข่งรถอยู่ในเกมเลยนะคะ
อ่าถ้าหมายถึงว่าในเรื่องของฟิสิกส์ใช่ไหมครับเทียบกันอันเนี้ยจะมีความแรง
ถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้ลองนึกภาพถึง Formula วันนะ
แต่ว่าอันนี้เรา setting ให้มันเล่นง่ายที่สุด ก็จะมี traction
บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆ
ฟินอ่ะอุ้ยมันขยับด้วยนะ
เราเหมือนคนจริงอะ
จริงเหมือนของจริงเลยอ่ะดูดิ
ห้าหมื่นสี่
เนี่ยสองหมื่นห้าเอง
อันนี้แอร์ธรรมดาแอร์ ให้ตอนนี้กี่โมง
หกโมงห้าสิบ ใส่เอฟเฟกต์ไง
แล้ววันนี้นะคะ เราอยู่กันที่บูธ เจ ไอ บี เดี๋ยวเรามาสอบถามพี่พนักงานกันดีกว่าว่าวันนี้ขนอะไรมาให้คนที่มาในงานนี้บ้าง วันนี้พี่ขนอะไรมาให้คนในงานบ้างคะบอกหนูหน่อยได้ไหมไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าโปรโมชั่นหรือว่าจะเป็นแคมเปญต่างๆของร้านพี่
ได้ ผมก็เป็นทาง เจ บี ก็ขนสินค้า Apple มาครับวันนี้ภายในงานก็มีส่วนลดเยอะแยะมากมายเนาะอย่างตัว iPhone สิบหก Pro Max นะครับปกติ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ก็เหลือ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วก็พวกสิ่งต่างๆพวกเครื่อง demo หรืออะไรเงี้ยก็มีส่วนลดมาก็ลองมาดูที่งานได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่าก็พิเศษสุดๆกันไปเลยนะคะ ฝากบูธ เจ ไอ บี ไว้ในใจของทุกคนด้วยนะคะ
เอยใดของเรานะครับผมบอกเลยว่า Apple Cheap รอบนี้ของเรามาในธีมนะครับ Apple Cheap ช็อปคลายร้อนนั่นเองอ่า ใครที่แบบว่ามาช็อปนะครับแบบว่าเดือดเดือดร้อนร้อนๆก็มาช็อปให้คลายร้อนกับที่บูธ Apple Cheap ของเราได้เลยทีเดียว
ซึ่งไฮไลท์ของเราวันนี้จะเป็นไปไม่ได้เลยคือ ซื้อครบ
หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับผมก็
ได้แลกบอลหัน
หันษานะครับ แล้วก็ซุ้มของเราก็คือเป็นอโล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 อห้าอย่างนี้เลยอ๋อเรา
จะเอาจะเฮ้ย
เฮ้ยเอออะไรอย่างนั้นเลยทีเดียว
น่าแล้วรางวัลของเราจะเป็นไปไม่ได้
จะเป็นไปไหนไม่ได้ นอกจาก iPhone Case ก็คือรางวัลก็จุกๆ ใช่แล้วนะครับผม
อย่างของเราวันนี้ใครซื้อ iPhone ไอ้ใครซื้อเคสมาแล้ว มาจุ่มตรงนี้อีกแล้วได้
เลย
iPhone อีกได้กับได้ไปสองอันเลยนะ
ได้ สองอันไปเลยเออ บอกเลยว่าซื้อครบ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผมอ่าบอก
ซื้อ หนึ่งพัน ได้จุ่มหนึ่งครั้ง
บอกเลยว่าเลิศมาก
ซื้อ สามพัน ได้จุ่ม
สามสุ่มไปเลย เออ บอกเลยว่ามีของรางวัลทุกอันเลยนั่นเองครับผมอ่า
ยิ่งจุ่มยิ่งซื้อเยอะ
ยิ่งมีสิทธิ์เยอะ
สินค้าจากบูธ Apple Cheap บอกเลยว่ากล่องสุ่มราคาพิเศษลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นที่ เก้าสิบห้า บาทเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นมินเนี่ยนน้องลาบู หรือว่าชินจังที่ใครหลาย ๆ คนก็ตามหา หรือไม่ว่าจะเป็นงานตุ๊กตาที่บอกเลยว่างานนี้เขาขนมา sale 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 ชีแชะอ่านว่าอะไรวะ ราคาพิเศษไม่ได้มีแค่โซนตุ๊กตาเท่านั้นแหละยังมีน้อง Care Bear สุดแสนน่ารักที่ใครหลาย ๆ คนก็ชอบ บอกเลยว่าถูกสุดๆเริ่มต้นเพียง สามร้อยสามสิบ บาทเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น สีส้ม สีชมพู สีเหลือง สีเขียว ค่ะ เช้านี้วันไปเจอ สาเป็นสีส้ม แล้วก็ตัดมาขำไป ทำไมพี่โอ๋ฟัง บอกให้พี่โอ๋ว่าทำงานเหนื่อยเกิน
หนึ่งสองสามเอาอัดแล้วนี่หว่า
รีวิวเก้าอี้แลมโบ เหมือนนั่งอยู่บนรถคันละสิบล้าน
ฟิน
เอามา
ก็ไม่มีประโยชน์อยู่แล้วที่มึงถ่ายออกมาไม่รู้จะตัดจริงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาตัดออกหมดอ่ะ
มา
เราอยู่บูธอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
เราอยู่กันที่บูธ เจ ไอ บี นะคะทุกคนใหญ่มาก หนูจะให้ทุกคนดูอะไรฟังฟัง
หน้าเขา หน้าเขาหน้าเขาชัดแต่
เอ๊ะฟินฟินฟิน เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์
อันนี้ฟินอยู่อันนี้ฟิน
เดี๋ยวของเขาพัง สามารถเช็คแบตเตอรี่ได้
ชัดเลยนะคะ
มีฟังก์ชัน
บอกเลยว่าตอนนี้นะคะเป็นงานวันแรกที่แบบว่าคนก็มาจำนวนมากจริงๆนี่ขนาดวันแรกนะ ถ้าใครยังไม่มาคุณต้องมาลองได้เลย ว่าแบบ อุปกรณ์ไอทีของที่นี่เขาครบจริง
มองเป็นไรอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นคอม ดี ไอ วาย ของบานาน่านะคะ ว่าเขาเสิร์ฟมาให้จุกๆขนไออุปกรณ์ไอทีมาให้ ทุกคนได้เลือกได้ช็อปกันหมดเลย
ตัวนี้ใช้งานได้สูงสุดสองร้อยชั่วโมง
เราจะไปถ่ายบูธใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายก็ไปจบที่เนี่ย หน้าเขาอะของยกมันก็เฉีย ทำไมมันยังดังอยู่เนี่ย
อาบัญชาติดฟิล์มแล้วเร็ว
น้องที่ถือบัตรและสินค้าหมายเลขสองสามสองช่อง เอ เก้า ครับสองสามสองช่อง เอ เก้า ครับ
안녕하세요.